ค่ะสวัสดีค่ะกลุ่มเรานะคะวันนี้ขอนำเสนอ ปัญหาในการสื่อสารที่เราพบในปัจจุบันนะคะที่เราพบในชีวิตประจำวันของเรานะคะเราจะพูดถึงปัญหา ที่เกิดขึ้นในการใช้ภาษาของเรานะคะก็จะมีสมาชิกในกลุ่มแต่ละคนจะได้แสดงความคิดเห็นของตัวเองนะคะว่าตัวเองเจอกับปัญหาอะไรบ้างในการสื่อสารรับสารนะคะ ของแต่ละคนนะคะต่อไปก็ขอเชิญรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนในกลุ่มได้ค่ะ
ปัญหาของการสื่อสารนะคะที่ฉันพบมาก็คือภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ในระหว่างที่หัวหน้ามีการสั่งงานกับลูกน้องนะคะ พูดเร็วเกินไปทำให้การสื่อสารไม่ชัดเจนค่ะทำให้ลูกน้องไม่เข้าใจในการทำงานค่ะ
สำหรับปัญหาและอุปสรรคในการสื่อสารก็เกิดจากตัวดิฉันเองนะคะ ก็คือว่าเวลาพูดหรือว่าเวลาสื่อสารกับผู้ฟังจะเกิดการพูดเร็ว พูดเร็วแล้วก็ให้ผู้รับสารหรือว่าผู้ฟังนี่ ไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดค่ะ
ปัญหาและอุปสรรคที่เจอนะคะ คือพูดไม่ค่อยชัดค่ะ อย่างเช่น ลูกสาวอยู่บ้านนะคะ ก็จะพูดขอไข่เป็นขอไข่ในร้อยอย่างนี้นะคะ
ดีค่ะ ดิฉันจะมานำเสนอ ปัญหาที่พบในการสื่อสารกับตัวเองนะคะ คือจะเป็นคนที่พูดเบาทำให้ผู้อื่นรับสารไปสื่อสารต่อไม่รู้เรื่อง นำสารที่ ได้รับสารจากเราไป สื่อกับคนอื่นไม่เข้าใจค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับปัญหาและอุปสรรคในการสื่อสารที่ฉันพบมาคือ ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารทั้งภาษาพูดและภาษาท่าทางไม่ตรง หรือไม่เหมาะสมกับผู้ที่รับสารทำให้ผู้รับสารนั้นไม่เข้าใจค่ะ
ปัญหาที่ดิฉันได้พบในการสื่อสาร ในชีวิตประจำวันของดิฉันนะคะ ก็คือตัวดิฉันเองค่ะ ซึ่งเป็นคนพูดเร็วแล้วก็ พูดแข็งในบางเรื่อง ก็คือผู้ที่ได้รับสารอาจจะฟังไม่รู้เรื่องค่ะ
และอุปสรรคในการสื่อสารนะคะ อีกข้อหนึ่งคือทัศนคติในการสื่อสารนะคะ อาจจะเป็นมีความลำเอียงไม่ยุติธรรมนะคะทำให้การสื่อสารผิดพลาดไปค่ะ
สำหรับปัญหาของการสื่อสารที่เราพบอีกข้อหนึ่งนะคะ ขอยกตัวอย่างคือการขาดความพร้อมในตัวผู้พูดนะคะ คือการที่ผู้พูดเนี่ยเตรียมตัวไม่ดีนะคะ ศึกษาเนื้อหาสาระที่จะพูดนั้นไม่แม่นยำนะคะ จึงทำให้ผู้พูดในการส่งสารไม่ชัดเจน ก็เลยส่งผลให้ผู้ที่จะรับสารผู้รับฟังตีความหมายอีกผิดพลาดอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ก็คือปัญหาอีกข้อหนึ่งค่ะ
จากที่เพื่อนได้สรุปมาให้ ที่ทุกคนได้สรุปมาให้ฟังนะคะ คือก็จะส่งผลให้เกิดการสื่อสารส่งผล ไม่สำเร็จ ภาษาเกิดการเปลี่ยนแปลง การตีความภาษาผิดไปจาก ผู้ส่งสาร ส่งให้เกิดการประสานงานในการทำงานไม่บรรลุวัตถุประสงค์ เกิดความขัดแย้ง จากผู้ส่งสารและผู้รับสารนะคะ